สวัสดีครับผมอาร์ม2001นะครับวันนี้เราอยู่กับเกมโจโจ้ลาสซูไวเวอร์กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับตัวละครที่คืออับดุลเอ้ยนะครับเราอยู่กับอับดุลเอ้ยอับดุล โจทาโร่มันทำอะไรเราไม่ได้ฮะมันเป็นสไตล์ระยะประชิดฮะโอ้โหเป็นไง เป็นไงเราผู้สยบโจทาโร่ได้นะฮะ บอกเลยว่า Red Magic นี่ผมเอาเรื่องจัดนะเพราะว่าตัว skill มันค่อนข้าง AOE แล้วก็โกงนะดูดิ นี่ตีธรรมดานะครับดูดิแล้วมันทิ้งแบบทิ้งไฟไว้ด้วยอะอารมณ์เหมือนแบบ ulti ของไอเนี่ยเลยมิสต้า คือแบบเจ๋งอะมิสต้ามันยังต้องยิง ulti อะแต่นี่มันไม่ได้ยิง ulti อะมันเลยผมสุดตัวเลยผมเลยว่ามันค่อนข้างโกงนะดูดิ อันนี้คือตีธรรมดานะครับดูดิแล้วมาดูแม่งปล่อยเดี๋ยวต่อเนื่อง ดูดิแล้วมันเป็นวงไฟทิ้ง damage ด้วยอะ คือแบบ โคตรเจ๋งอะ ส่วน skill 2ก็ ผมว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มันเป็นการ สร้างวงไฟขึ้นมาล็อกศัตรูไว้นะครับแต่ก็ค่อนข้างใช้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองไปดูก่อน โอเคประมาณนี้นะแล้วก็โบ๊ะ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 เรียบร้อยฮะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแตกเองเรียบร้อย โอเคฮะเดี๋ยวก็ ไปต่อกันก่อน <laughs> เวลาอยากลองอะไรทำใหม่ๆตายอย่างเดียวเลยวะ โอเคฮะมาต่อกันอีกรอบฮะหลังจากที่เรากำลังพร่ำได้ไม่หยุดสักทีครับเราพร่ำได้ไม่นานเราก็เดี้ยงเลยฮะโอเคฮะ เป็นไงล่ะผมยิงไฟไปก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันมีฝั่งไหนมาด้วยวะทำไม Stand มาแล้วดูไกลๆอย่างเลยวะ โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว ผมไม่ขอเสียงแล้วกันวะ ผมไม่อยากกลับไปคุยกับร่างมะม่วงว่ะ คือแม่งเถื่อนกันจังเลยวะ ผมหาเลือดก่อนวะไม่ไหววะไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงไม่ติงนังฮะ เราเล่นระยะดีกว่าฮะ Stand เรามันเป็นระยะอยู่แล้วอ่ะ โอ้ยเชี่ยแม่งโอ้โหเชี่ยมันเชี่ยแม่ง เยอะ <laughs> เฮ้ยอันตรายจัดว่ะ ผมไม่ขอเสี่ยงว่ะไอ้เชี่ยมันวิ่งขึ้นมาเหรอ ไอ้เชี่ยมันวิ่ง <laughs> มันวิ่งขึ้นมาว่ะเฮ้ยเหี้ยไปแล้วกูอยู่ทำไมล่ะ ไอ้พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ้ยเชี่ยแม่งโหดจริงว่ะ เฮ้ยมันตามว่ะมันตามแล้วว่ะ เฮ้ยไอ้หนุ่มใจเย็นนะหนุ่ม เรายังไม่รู้จักกันนะมันนายมาทำอย่างเงี้ยผมไปขอสู้ตัวนู้นดีกว่าวะ อย่างน้อยมีอันติก็โล่งใจกว่าวะแต่ไม่กล้าลงเลยว่ะตอนนี้ผมไม่กล้าลงว่ะ เย้ยแม่งอยู่ด้านล่างด้วยดูดิ จริงๆแม่งโอ้โหมันรอเราอะ ไปแล้วครับผมไปแล้วผมไปแล้วผมเห็นตัวด้านบนตัวนึงเมื่อกี้ แต่เขานิ่งอยู่เฉยๆเขาใช้ Stand ระยะไกลแล้ว ผมปัดไปแล้วฮะ ใครอะพุซซี่เหรอ ใครอะพุซซี่เหรอวะ โอเคฮะ
見事な戦いぶりだったぞ。
ใช่ฟะไอ้ที่ไอ้พุซซี่จริงด้วยฮะ แต่มันไม่ต่อยเราเมื่อกี้ว่าสงสัย Stand มันนี่ฮะ Stand pussy เป็นระยะเหมือนกันนะไอ้จะดูมิสตาดิเยี่ยแม่งโคตรโหดอะดูดิเยี่ยแม่งวิ่งอยู่นู่นอะ ผมยิงไฟไปขู่แม่งเลยว่า อุ้ยตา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 ฮะไม่อย่าเล่นกับมันเยอะอย่าเล่นกับมันเยอะแม่งโหดฮะ
これは助かる。
อย่าเล่นกับมันเยอะฮะวิ่งขึ้นก่อนฮะหาที่ซ่อนก่อนฮะ
もう残り半分か。
มาแล้วอุ้ยแม่งมาเฮีย ผมยิงไฟอัดไว้ก่อนฮะ แม่งมาผมใส่เลยอะแม่งขึ้นมาผมใส่นะ โดนปะโดนปะโดนปะเมื่อกี้
残りの敵はあと少し。
ไอ้ตายตายตายสวยสวย
慎重にいかねば。
โดนไฟผมไปโดนไฟคอกไปดิ
占いの通りだな。
นี่ผมหาเลือดก่อนโอ้โหเลือดแม่งไม่เคยได้เต็มเลยว่ะ
そうだ。
ใช่แม่งอันตรายจัดว่ะ จะใช้วงไฟล็อกก็ไม่คุ้มนะมันค่อนข้างช้าฮะมันถ้าเจอพวกไอ้ระยะใกล้อ่ะมันใช้ได้ฮะแต่เจอพวกเล่นระยะไกลนี่แม่งไม่ไหวฮะ เจออีกตัวละเจอไอ้คาร์บอยอ่ะจำชื่อมันไม่ได้ละ ตาผมค่อนข้างไวนะครับ ขอหาเลือดก่อนหาเลือดก่อนตรงนี้เลือดมาอุ้ยไฮโดรแฟงกีนฮะ ไปฮะไปฮะผมเห็นเกาะนะผมไปเอาเกาะก่อน
いただいておこう。
อิตานากิมัสจอ ไปฮะเฮ้ยหยุดเวลาฮะไอ้เฮียโจทาโร่ฮะไม่รู้อยู่แถวไหนนะแม่งหยุดเวลาไปแล้ว มีคนเคยถามผมนะครับว่า skill โจทาโร่หยุดเวลาเป็นยังไงคือหยุดทั้งเกมนะครับผมไม่มันไม่ได้เลือก map เลือกหรือเลือกโซนครับมันหยุดทั้งหมดเลยนะครับแม้กระทั่งวง arcade ก็หยุดได้นะครับเวลาของไอ้ skill ของโจทาโร่
ここを立ち去らねば。
ไอ้เฮีย The World อ๋อไม่ใช่ The โอ้โหนึกว่าโจทาโร่ฮะไม่ใช่ฮะ The World ฮะไอตัวที่หยุดเวลาเมื่อกี้นะ ล็อกเลยล็อกเลยจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ
調子がいいぞ。
ผมนึกว่าโจทาโร่นะเมื่อกี้โอแม่ง The World ผมก็ว่าอยู่ไม่ได้ยินเสียงเลย เฮ้ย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 ไอหนุ่มใจเย็นไอหนุ่มใจเย็น เขาวิ่งขึ้นไปด้านบนเหมือนกันฮะผมอยู่ด้านล่างฮะ
これは助かる。
เฮ้ยไอหนุ่มใจเย็นกูปล่อยแล้วจังหวะนี้กูปล่อยไฟฮะกูปล่อยไฟฮะจังหวะนี้ปล่อยรัวๆฮะ
どんどん来い。
เชี่ยละเฮียละเฮียละวงบีมฮะเฮียละ
何人たりともマジシャンズレッドの炎からは逃れることができない。
โอ้วิ่งไปหาเลือดไปนี่แม่งชีวิตลำบากจริงฮะ เลือดกว่าจะได้เต็มแต่ละทีเฮ้ยยากจัดฮะ ไปเจอเกาะฮะเจอเกาะฮะของดีฮะ ของดีมีประโยชน์ฮะ
いただいておこう。
มาผมมาอีกแล้วหนึ่งฮะ ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนวะ ขอจะเป็นตัวหยุดเวลาแล้วกันแม่งหมัดโคตรหนักเลย ตัวเฮียอะไรวะ ผมเปิดอันตีสอยแม่งเลย ผมเป่ารัวๆเลยจังหวะเมื่อกี้ เฮ้ยใครอ่ะถ้าวิ่งกวนตีนจัดอ่ะ
熱を溶かす本、耐えきれまい。
ใครฟะ โอ้โหปู่โจทาโร่ฮะเฮ้ยเฮียแม่งกูตกใจ เฮ้ยล็อกเฮ้ย ไฟฟักคาคิวอินฮะ โอ้ติดไฟผมตายคือแบบผมเก่งเกินนะครับ โอเคครับสำหรับอับดุลก็ขอไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผมหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์เป็นกำลังใจได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบาย ทำไปเพื่ออะไรวะ